รู้ไหมครับว่าการพักผ่อนไม่ได้มีแค่พักกายและพักใจเสมอไป เคยไหมครับ ต่อให้นอนหลับแค่ไหนก็ยังรู้สึกไร้เรี่ยวแรงอยู่ดี นั่นเพราะการพักผ่อนไม่ได้มีแค่การนอนเพื่อพักร่างกายอย่างเดียว แต่ยังมีการพักผ่อนประเภทอื่นๆ ที่มนุษย์อย่างเรายังต้องการอีกด้วยนะครับ วันนี้น้าชิตจะมาแนะนำการพักผ่อนเจ็ดประเภท เพื่อฟื้นฟูพลังงาน ให้เราพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตกันครับ หนึ่ง การพักกาย เช่น นอนหลับให้เพียงพอ ออกไปเดิน เล่นโยคะ หรือนวดบำบัด สอง พักใจ เช่น การฝึกสมาธิเล็กน้อยก่อนหรือหลังเลิกงาน พักเบรกสั้นๆระหว่างทำงาน สาม พักประสาทสัมผัส เช่น หลับตาลงเพื่อพักสายตา ปลีกตัวไปอยู่ในสถานที่เงียบๆ สี่ พักอย่างสร้างสรรค์ เช่น เดินเล่นในสวนสาธารณะ เดินป่า ปีนเขา นั่งชิลริมชายหาด ห้า พักจากอารมณ์ เช่น หาเวลาและพื้นที่ในการแสดงความรู้สึกอย่างอิสระ พยายามตามความรู้สึกของตัวเองให้ทันอยู่เสมอ หก พักผ่อนจากสังคม เช่น การใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัว ด้วยการออกไปพบเจอหรือโทรหากัน และ เจ็ด พักผ่อนทางจิตวิญญาณ เช่น การสวดมนต์ การเจริญสติภาวนา มีส่วนร่วมในกิจกรรมกับชุมชน หากเพื่อนๆลองทำแล้ว ดีไม่ดีอย่างไร สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ